ครั้งแรกไปเนี่ยไม่เจอก็ได้ยินเสียงเห่าร้องอยู่ในป่าลึกๆก็เลยพยายาม เอารถเข้าไปถึงจุดก็พบ สุนัขจำนวนมากครับ กักขังอยู่ในคอก ซึ่งรอนำส่งบางส่วนเนี่ยก็อยู่ในกรงเล็กๆกรงละประมาณ สิบตัว กรงละประมาณสิบตัว อยู่หลายกรงซึ่งรอเหมือนจะเตรียมขนย้าย ก็เลย ตรวจยึด ตรวจยึดตอนนั้นมีคนงานอยู่ประมาณสิบเอ็ดคน ซึ่งไม่มีใครยอมรับว่าใครเป็นเป็นเจ้าของคอก
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนรวมถึงรวมถึงหมาด้วยไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์มหมาหรือการเลี้ยงดูหมาเนี่ยมันก็จะไม่มีกฎหมายที่เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับสวัสดิภาพหรือว่า อนามัยของของของสัตว์นะคะ
เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปแต่ผมเนี่ยได้เอาไปส่งในด่านกักสัตว์ที่บุรีรัมย์ที่อำเภอปะคำทั้งหมดเลย
สุนัขทั้งหมดนะครับเป็นสุนัขของกลางที่ยึดได้จากจังหวัดสกลนครนะครับแล้วพนักงานสอบสวนนะครับให้ทางกรมปศุสัตว์ เป็นผู้รับผิดชอบนะเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลสุนัขเหล่านี้ซึ่งกรมปศุสัตว์พิจารณาแล้วว่าด่านกักกันสัตว์บุรีรัมย์มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางก็เลยมอบหมายให้ด่านด่านกักกันสัตว์บุรีรัมย์เป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลต่อไปจนกระทั่งศาลสกลนครนะครับจะมีคำตัดสินเป็นอย่างอื่น
ทีนี้ถ้าเขาจะไปขอรับเนี่ยเขาไปยื่นทางคำร้องขอขอรับ ตรงนี้คืนเนี่ยเขาทำได้แต่เขาจะต้อง ผ่านกระบวนการ ดูแลในเรื่องฉีดวัคซีน ต้องไปเสียค่าใบอนุญาตนำสัตว์ออก นำนำ เคลื่อนย้ายสัตว์ ซึ่งเขามีค่าใช้จ่ายสูงต่อตัวเขาก็ไม่เอาเขาถือว่าเขาก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ คนใจบุญตอนนี้ก็เนี่ยถามว่ามี มีงบประมาณดูแลไหมไม่มี ตอนนี้ที่ที่เขาไม่ที่ที่ผมนำเรียนว่าทำไมเขาปล่อยให้มาถึงนี้ถ้าจับแล้วคืนคืนปั๊บเนี่ยถ้าไม่คืนเนี่ยตำรวจก็ต้อง ทุกโรงพักก็ต้องมาเป็นภาระต้องหาทำคอกทำอะไรเลี้ยงดูมัน เลี้ยงไปทีนี้ถามว่าผู้ใจบุญก็มีช่วงแรกๆระยะแรกๆหลังจากนั้นก็เหมือนไฟไหม้ฟางก็ก็เงียบหายไปอะไรเงี้ย ทุกคนก็หมาก็อดโซอดอยากอะไรต่างๆ
ทั้งหมดนี้นะครับประมาณในนี้เรามีสุนัขทั้งหมดประมาณ สองพันสามร้อย กว่าตัวนะครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ตัวมาจากจังหวัดสกลนครส่วนอีกสามร้อยกว่าตัวนะครับจะมีมาจากที่อื่นประปรายบ้างเล็กน้อยมาจากมหาสารคามบ้างหรือมาจากจังหวัดใกล้เคียง แต่ว่าเป็นกรณีเคสอื่นที่ไม่เกี่ยวกับจังหวัดสกลนคร สามร้อยกว่าตัวนี่มีอยู่แล้วในด่านที่มีอยู่ที่ด่านกักกันสัตว์บุรีรัมย์อยู่แล้วครับ ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่จนถึงวันนี้นะครับมีประมาณสักสามสิบกว่าตัวนะครับซึ่งซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะตายเนื่องจากระหว่างการเดินทางนะครับการเดินทางที่ใช้เวลาค่อนข้างนานสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับผมแล้วก็ การขนย้ายการเคลื่อนย้ายสุนัขจำนวนครั้งมากๆบางทีอาจจะมีบ้างนะครับผมแต่ถือว่าค่อนข้างน้อยครับถ้าเทียบกับจำนวน สองพัน กว่าตัวที่นี่นะครับเราจะเลี้ยงสุนัขเนี่ยค่อนแบบปล่อยเป็นอิสระนะครับจะไม่มีการเลี้ยงเป็นอยู่ในกรงขังนะครับพื้นที่ที่เราเลี้ยงนะครับทั้งหมดห้าไร่แล้วก็ถ้ามีสุนัขดูแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดสุนัขมีจำนวนแออัดมากๆเนี่ยเราสามารถขยายเป็นแปดไร่ได้นะครับส่วนการให้อาหารเนี่ยเราจะให้อาหารวันละหนึ่งครั้งโดยกระจายเป็น เป็นอาหารไม่เป็นหลัก นะครับผมกระจายตามจุดประมาณ แปดถึงสิบ จุดนะครับส่วนน้ำนี่เราจะมีให้ตลอดเวลานะครับส่วนการทำความสะอาดเนี่ยเราจะมี การพ่นยาฆ่าเชื้อให้นะครับในคอกทุกวันวันละอย่างน้อยวันละสองครั้งนะฮะเนื่องจากสุนัขตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น เป็นสุนัขน่าจะอาจจะเป็นสุนัขจรจัดนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนอาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นเลยมีการทำวัคซีนให้สุนัขทุกตัว โดยเราจะเน้นวัคซีนหลักๆก็คือหนึ่งพิษสุนัขบ้าสองไข้หัดสามลำไส้อักเสบสี่โรคตับอักเสบแล้วก็โรคฉี่หนูแล้วก็โรคหวัด นะครับซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ข้างในแล้วก็นอกจากนี้ก็มีการถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดยากำจัดเห็บหมัดให้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเขาจะให้ริบของกลางแล้วก็ให้กรมปศุสัตว์เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเนี่ยกรมปศุสัตว์คงต้องดูแลตลอดไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเป็นระยะยาวเนี่ย ปัญหาเรื่องอาหารอาจจะมีไม่เพียงพอตรงจุดนี้นะครับ
ผิดตาม คือพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์สองสี่เก้าเก้าซึ่งนานมากครับ กับโรคพิษสุนัขบ้าสองห้าสามห้ามาตราห้า ก็คือหมายถึงว่าถ้าโรคระบาดสัตว์เนี่ยในการค้าสัตว์เนี่ยต้องได้รับอนุญาต ได้รับอนุญาตเขาขออนุญาตใครก็ไม่มีใคร ปศุสัตว์ที่ไหนไม่มีใครให้ครับไม่มีใบอนุญาตแน่นอนเขาก็ใช้วิธี ลักลอบส่วนโรคระบาดสัตว์เนี่ยเอ้โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย ปีสามห้าเนี่ยเขา สกลนครประกาศเป็นเขตควบคุมโรคระบาด ถ้าสุนัขจะ เคลื่อนย้ายจะอะไรเนี่ยต้องไปแจ้งปศุสัตว์เพื่อฉีดวัคซีน แต่นี่เขาไม่ฉีดก็โดนก็ได้ข้อหานี้เท่านั้น ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องสาธารณสุขเอ่อเกี่ยวกับคนนะคะแน่นอนมีมีกฎหมายที่คุ้มครองความเอ่อปลอดภัยของคนเอ่อกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการที่จะเอาเนื้อสัตว์เนี่ยมาทำอาหารหรือว่าจะส่งออกหรืออะไรเงี้ยค่ะทำการค้าเนี่ยมันจะมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งซึ่งมันไม่เกี่ยวกับกฎหมายที่คุ้มครองสัตว์นะแต่มันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองคน
ผมว่าตอนนี้เรื่องการการค้าสุนัขเนี่ยคือสังคมไทยก็ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ยอมรับ ทั่วไปใช่ไหมครับ นะครับแต่ว่า ทำยังไงในส่วนของของผู้ประกอบการหรือผู้ค้าสุนัขที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยที่ ที่ต้องออกรถมารับเล่แบบเนี้ยอย่างที่เป็นข่าวกันนะครับ จะมีการช่วยเหลือกันยังไง นะครับเพราะเขาก็ถือเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเหมือนกันที่เขา เขาทำมานานอ่ะไม่ใช่เขาทำปีนี้เมื่อปีที่แล้วไม่ใช่ ก็อาจจะเป็นถึงสิบปียี่สิบปีแล้วก็แล้วก็ได้นะครับที่มีการค้ากันแบบนี้
วันละพันกว่าบาท ขายดี เคยวันหนึ่งห้าหมื่น ส่วนมากจะเป็นคนต่างจังหวัด
สำหรับกฎหมายเนี่ยที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะโดยทั่วๆไปเนี่ยประเทศไทยไม่มีตอนนี้เนี่ยประเทศไทยมีกฎหมายเฉพาะเนี่ยเฉพาะพรบที่เกี่ยวกับการคุ้มครองสัตว์ป่าเท่านั้น สำหรับสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ทั่วๆไปเนี่ยค่ะจะมีกฎหมายที่มาปรับใช้ก็คือประมวลกฎหมายอาญาซึ่ง โทษเนี่ยมันมีโทษปรับแค่ หนึ่งพัน บาทหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนซึ่งเป็นโทษที่ต่ำมาก
นายบุญไทยวรรณพรมอายุห้าสิบเอ็ดปี เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของแล้วก็ทำธุรกิจนี้กับ ชาวเวียดนาม นะชาวเวียดนามซึ่งผมจำชื่อไม่ได้เขาบอกอยู่ จำชื่อไม่ได้เป็นนายทุนมีเงินหมุนเวียนเป็นร้อยล้าน ชาวเวียดนามคนนี้จะมีออเดอร์สั่งที่ต่างประเทศ แล้วจะ มาให้ คุณ บุญไทยเนี่ยเป็นผู้ จัดหา ทีนี้แหล่งที่มาที่ไปเนี่ยจะมาจากทั่วประเทศ ก็จะมีรถปิกอัพในขนาดเล็กๆเนี่ยบรรทุกมาเป็นเหมือนลักษณะกองทัพมด มา ถามว่าทำไมถึงหลุดมาถึงตรงนี้ได้ไม่ผ่านจุดตรวจอะไรมากมาย เนื่องจาก คือปรับแล้วเนี่ยพอส่งศาลปรับ สุนัขจะไม่ได้ลงเป็นยึดเป็นของเป็นคือศาลจะไม่สั่งริบของกลาง ก็ต้องคืนเจ้าของตามกฎหมาย คืนเจ้าของเขาก็เอามาอีกแล้วโทษโทษปรับอย่างเดียวเขาก็ไม่ค่อยกลัว เพราะราคาค่าตอบแทนมันสูงมาก ผมสอบถามแล้วเนี่ยจาก สุนัข ที่ไป ซื้อมาเนี่ยประมาณตัวไม่เกินห้าสิบบาท โดยใช้คูถังไปแลกมาถังถังน้ำนะถังถังน้ำไปแลกไปแลกเรามาแล้วก็ เอามาส่งแต่พอไปไปทางฝั่งนู้นน่ะจะได้ ราคาตักจากเจ็ดร้อยถึงพันกว่า ซึ่งหลายเท่า เพราะนั้น ถ้าเทียบกันคนสุนัขเนี่ยค้าสุนัขกับยาบ้ากับไม้พยุงเนี่ยผลตอบแทนใกล้เคียงกันแต่อัตราโทษต่างกันมาก คือยาบ้าเนี่ยถึงประหารชีวิต คือไม้พยุงก็อาจจะปรับแพง แต่สุนัขเนี่ยอัตราโทษจะต่ำมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในเรื่อง กฎหมายเราก็มีอำนาจแค่นี้ที่จะทำได้แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามจะใช้วิธี ในแง่ของให้ชุมชนช่วยกันดูแล ช่วยกันดูแลแล้วก็ ไม่อยากให้มีอีกไม่อยากให้มีโดยกำลังคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยอยากจะ เรียกพวกที่ทำธุรกิจทางด้านเนี้ย มาหาอาชีพเขาใหม่ ให้เขาทำอาชีพอะไรที่มัน ที่มันทั่วโลกเขายอมรับได้ คือตอนนี้เขาถือว่าเขาเป็นอาชีพของเขาอย่างหนึ่ง ตรงนี้แหละที่เราห่วงมากเพราะว่า กระแสสังคมนะส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับกลุ่มนี้แต่เขาก็ไม่มีทางไป ครับ
เนี่ยใบอนุญาตที่ ที่บังเอิญผมพบใน รถ ที่ขนสุนัขมานะครับแต่เป็นใบอนุญาตที่ ที่ขาดอายุแล้วนะครับมีมันมีคำว่าสุนัขด้วยนะ กระบือช้างสุนัขโคม้าสุกรแพะแกะเนี่ยตรงเนี้ย นะ แต่เขาไม่ได้ใครค้าเพื่อไป ตรงนี้ก็ไม่ได้ระบุว่า ค้าไปทำอะไรก็เป็นช่องโหว่กฎหมายของของของกรมปศุสัตว์ไป นะครับแต่คิดว่า เขาคงไม่ได้เจตนาที่จะให้ ค้าสุนัขเพื่อไปฆ่าเป็นอาหารใช่ไหมครับ
คือตอนนี้ผมกำลังหาวิธีอยู่ทุกวิธีการเพื่อจะไม่ให้มี มีการค้าสุนัขในจังหวัดผมแน่นอน ก็เต็มที่ครับมันจะได้ขนาดไหนก็ต้องต้องดูต่อไปครับเพราะว่า ได้หารือทางผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ครับ
ตอนนี้กรมปศุสัตว์ ถ้าอาสาสมัครตอนนี้ณที่นี่นะครับยัง ยังไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดในเรื่องการความช่วยเหลืออื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารเอ่ย หรือว่าเป็นอาหารเองก็ตามเนี่ยกรมปศุสัตว์เปิดบัญชีเอาไว้นะครับ อยู่ตรงแถวธนาคารกรุงธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาราชเทวีนะครับ สามารถที่จะโอนเข้าไปบัญชีนั้นเพื่อมา เอาเงินต่างๆเนี่ยมาซื้อเป็นค่าอาหารหรือว่าค่าจัดการดูแลต่างๆสุนัขได้หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกโอนเป็นเงินก็สามารถที่จะมอบอาหารเองเลยหรือว่าของใช้จำเป็นอื่นๆแก่สุนัขที่ด่านกักกันสัตว์บุรีรัมย์โดยตรงได้เลยครับ
ส่วนตัวเองเนี่ยคิดว่าเราควรจะต้องมีการปลูกฝังเกี่ยวกับความรักของเกี่ยวกับความรักและความเมตตาให้กับสัตว์นะคะให้คนเนี่ยได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์กับคนเนี่ยไม่ต่างกัน